สบายดีพี่น้อง ตอนนี้กำลังวุ่นวายนะคะพี่น้องไอ้ฝนตก หลังจากเบิ่งบรรยากาศยามเช้าแล้วเนาะฝนบ่ตกยามเช้ามันตกยามบ่ายเนาะ ตอนนี้กำลังขังผ้าให้น้องเติ้ลอยู่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศฝนตกพี่น้องเอ้ยป๊าดมืดที่มัวแดดอยู่ ตกแห้งอะไร แน่นจะบ่เห็นหยังเลยพี่น้องเอ้ยความว่าแห้ง หันน้ำในให้หน้าเมียก็สิเริ่มดำแล้วพี่น้องจ้า ตกมาแห้งๆเด้ออย่าหยุดเด้อ ตอนนี้ก็ฝนตกแล้วเด้อจ้าอยู่บ้านสะเอื้อยเนาะตกแต่เมื่อคืนในวันเกิดสะเอื้อยแล้วแหกมานเบิดฝนก็ได้ ตกต้องมาแห้งๆเด้อ สาวงาม นางกำลังสิจอบเต้นพี่น้องเอ้ย มื้อใดเนาะสิปิดเด้เพิ่นว่ามื้อใดเนาะสิปิดกล้องนี่สิเต้นนี่ ได้รถใหม่ลูกชาย ว้าย มันสาดเข้ามาพี่น้องมันก็เลยเปียก ดอกผางแดงก็หล่นสิเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เอ้ยบรรยากาศฝนตกแห้งเลยอยู่บ้านซะเว้ย เลิศมากเลย บรรยากาศดีอหลี เฮือนยายเขียวกับเฮือนยายเงิงกับแน่นจะบ่เห็นพี่น้องเห็นแต่หลังคา แน่นจะบ่เห็นยังเห็นแต่หลังคาหมายถึงว่าเห็นชัดนะนะมันมัวพี่น้องเอ้ย มันมัว เพราะว่าฝนตกแห้งตรงไหนตรงไหนกระเต็ก บ่สิว่าหยาเพิ่นพี่น้องมื้อนี้นะ ผัวยังเป็นอัน เมื่อบ้านเนาะก็เลยให้ผัวใหญ่ซื้ออันนายหญ้ามาแล้วก็สิให้เพิ่นว่านให้ ก็ฝนมาตกตกตามโง่นได้พี่น้องอันนี้นะ สังเกตเนาะว่านะมันสิบ่มืดปานใดแต่ว่าอยู่ทางหน้ามันสิมืดพี่น้องทางนี้มันสิมืดแต่ว่าทางนี้มันสิแจ้งเนาะ ทางนี้สิมืดเบิดทางนี้ วัวก็ยังบ่ทันเห็นมาจักโตเลยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศดีเลยเนาะ ตกตามง่อนพี่น้องเอ้ยตกข้าวเดียวก็ไปแน่เริ่มแจ้งเลย
ต้นมา
บอกคุณนายพาเด็กขึ้นบ้านขึ้นบ่ทันแล้ว พาเด็กขึ้นนะแม่ฝนกำลังมาคุณอาว่าให้มันมาโลดว่าสั่นให้มันมาโลด
มาสร้างเอื้อยมา แล้วจะพาเด็กๆขึ้นไปสั่นแล้วแบงโยกกับพ่อแกนก็ได้
คุณอาผมว่าร้อยมันมาก่อนว่าสั่นนู้ว่ามันกำลังมามันกำลังหมุดมา น้ำพี่น้อง แน่เริ่มเริ่มเริ่มบางแต่ฝนก็เริ่มเอื้อนเนี่ยถามว่าเอื้อนบ่ ยังเนาะว่าเริ่มเอื้อนแล้วสั่นยังค่ะ โต๊ะสามีสิไปเอื้อนง่ายๆบ่เหรอ เห็นว่าก็ได้ได้น้ำขอสิได้มีอ้ายพี่น้องฟ้า น้ำเต็มแล้ว น้ำกำลังขึ้น เฮ็ดบวกคุณอ้าวกับอันนั้นบ่ได้เฮ็ดบวกก็ได้ เริ่มมืดมากแล้วทางนั้น อันนั้นเริ่มแจ้งมันแจ้งบ่เดียวเนาะ ท่านจะมืดเปิด บรรยากาศดีอะไรจ้าพี่น้องจ้าตอนฝนตกเนาะ ไอ้สาวงามเป็นยังไงนะ ไอ้ไอ้ โอ้ย โอ้แห้งกว่าเก่าบัดนี้ บ่ได้พี่น้องเอ้ยบ่อยู่แล้ว โอ้ยพอพร้อมเพียน มันมืดเด้อพี่น้องเพราะว่าอ่าคุณอ้าวข้างมันข้างหน้าไว้เนาะ มันก็เลยบ่เห็นค่ะโอ้ยหยอกเนาะโอ้ย ขึ้นฮุบขึ้นบ่ทันพี่น้องคันขึ้นก็ได้ฝนมาเร็วเกินเนาะ อุ้ยตายแล้ว อุ้ย เดี๋ยวมาหน่อย แห้งกว่าเก้าพี่น้องจ้าฝนนั่น ดูน้ำ เต็มให้เต็มขั้นแล้ว บาทนี่เราจะได้ดำหน้าพี่น้องจ้า ตัวลงมาแห้งแล้วเด้อจะได้ดำหน้าแล้ว ดีมากเลยบรรยากาศเนี่ย ฝนตกแล้วมันสาดเปียกเบิดได้พี่น้องทางเครื่อง เปียกเบิด แหน่ไปอีกเลย อวยมาแป๊บเดียวอวยไปไปอีกเลย พอมันตกตามโง่นนะนะ โง่นมาใหญ่โง่นมาแห้งมันก็แห้งโง่นคอยมันก็ป๊อดเท่านั้นพี่น้อง จนแนมบ่เห็นหยังเลยทางฝุ่นนะ จริงๆมันกว้างมากเลยนะเดินนะ มีแต่ทุ่งนาและบ้านเฮาเนาะส่วนหลาย ยังบ่มีแล้ววันที่เช้าพี่น้องเอ้ยตกแห้งๆเด้อ น้ำเต็มให้นาแล้ว น้ำเต็มให้นาแล้วเด้อจ้า น้ำสายคาลงไปมันก็เลยเต็มพี่น้อง อุ้ยนาเขานะเนาะน้ำเต็มให้เต็มคัน น้ำเต็มให้แล้วคุณอาเอ้ย คุณอาน่าสิกล้วยคล้องลงนี่นะ
โอ้ยมันก้อยไม่กิน เมื่อไม่ก้อน
ไหลลงหน้าเขาบด
เออกระโลกตานั่นแหละ คะแนนปากกาพอดีดำนะเนาะ น้ำเขาก็พอดีดำเลยเออพอดีคักเลย
พอดีเลยแหล้วนี่นะ จ้ายัง
พอคุ้มเลยวันนี้เนาะบริสุทธิ์เลยเนาะ
แม่น
เอาเรื่องนี้เนาะ เก่า
กินข้าวอีกแล้วเหรอ รอบสามเลย หิวข้าวอยู่เลยจะเมื่อนี่ซื้อมาม่ามาลวกกินอยู่จะกินมาม่า
นะ
จะกินมาม่า
มาม่าในตู้เย็นเลยเด็ด
เอามีบอบออยากแต่นะหนูกินเส้นน้อย
นะ
หนูกินเส้นน้อยงามปูนะ
เพราะมันยาก อันเช่นมีนะ
พี่น้องเอ้ยจัน บ่แม่นบ่มีข้าวกินหักอยาก
โอ้ตัวเขาไม่ออก
บ่ได้กินโดนเลยอยาก
รถมัน
มาม่า บรรยากาศบ้านเราฝนตกอุ้ย เพิ่มมาเด้อบัดนี้ ขออนุญาตปิดซะก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย